สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมกรุณาแชร์ออกไปแบบรัวๆให้กับอึ่งหน่อยครับผมวันนี้เอา BM X1 ครับเป็นตัว M Sport เลยปี 17.18 นะครับผมสีขาวเครื่องยนต์ 2,000 ดีเซลกับแรงม้า 180 แรงม้าเกียร์ 8 สปีดนะครับผมสีขาวเดิมๆบางๆมือเดียวออกห้างป้ายแดงบุ๊กคู่มือกุญแจสำรองนี่ครบเลยเอาไปเลยครับราคาอยู่ที่ 1,169,000 บาทครับกับยอดจัดอยู่ที่ 1,300,000 บาทดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49 เท่านั้นไปดูกันครับข้างในว่าเป็นยังไงครับตัว M Sport เอาละครับตอนนี้ผมเข้ามานั่งนะฮะอยู่ด้านในตัว BM X1 body ใหญ่เป็นรถ 5 ประตูนะครับผมตัวนี้ก็เครื่องยนต์ดีเซลครับความประหยัดครับไม่ต่ำกว่า 15-17 กิโลลิตรได้แน่นอนครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะให้ความ speed หรือให้การออกตัวเนี่ยนะครับไม่อืดแน่นอนออกตัวเนี่ยคล้ายๆกับเครื่องยนต์เบนซินเลยนะครับผมตัวนี้เครื่องไม่ดังนะครับมาดู option กันเบื้องต้นเลยครับผมตัวนี้ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นตัว M Sport M Sport เนี่ยก็คือนะฮะได้ตั้งแต่นะฮะล้อนะครับผมได้ตั้งแต่กันชนหน้ากันชนท้ายนะครับผมพวงมาลัยแล้วก็มันจะได้ตัว Heads Up Display นะฮะมันจะอยู่ในระดับแนวสายตาของเราพอดีเลยนะฮะตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะมันจะเตือนตั้งแต่น้ำมันหมดนะฮะเราไม่ต้องมองก้มต่ำนะฮะลงมาที่หน้าปัดเรือนไมล์พวงมาลัยของตัว M Sport เนี่ย3ก้านเพรียวเล็กก็จะมีตัว Paddle Shift นั่นเองสำหรับคนที่ชอบเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับผมก้านของพวงมาลัยนะก็จะมีครับพวก media คำสั่งเสียงรับโทรศัพท์แบบไร้สายมาดูที่ข้างๆแผงประตูประดับด้วยคาร์บอนนะฮะสีบรอนเงินแผงจับข้างประตูนี่ก็ไม่เหนียวระบบไฟแบบออโต้นะครับผมข้างแผงประตูก็ยังมีตัวเปิดฝาท้ายแบบออโต้และก็ปิดฝาท้ายแบบออโต้อยู่ที่แผงประตูตัวนี้ด้วยเลยนะครับผมนะกิโลไมล์วิ่งมา 166,997 กิโลครับรับประกันนะฮะหลังการขายไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์กล่อง คอมแอร์ไดสตาร์ทก็เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ180 รายการนะครับ1ปี 12,000 กิโลนะฮะจากบริษัทฟิกแมนแต่ถ้าใครบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนใช้รถเยอะพี่นะฮะอยากได้นะฮะปีหนึ่งเอาสัก 30,000 35,000 โลมีไหมพี่มีครับอ้าวจัดให้ดีครับแต่อีกบางคนนะคอมเมนต์มานะครับผมพี่ ปี รถอะโอเค รับประกันพี่ก็โอเคพี่อึ่งรับประกันโอเคอะไรโอเคเลยแต่ผมอยากจะได้2ปี 70,000 โลอ่ะพี่มีไหมบอกมีครับมีครับนะฮะตัวนี้แต่ว่าพี่ต้องเสียตังค์นะฮะหรือว่าเพิ่มเงินให้กับทางโชว์รูม Breyton Sure นะฮะให้เอานะครับผมส่วนรายละเอียดยิบย่อยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องนะฮะโทรมาถามที่น้องๆเซลล์ดูนะฮะว่าเป็นแบบไหนนะครับผมเอ้ามาดูครับคอนโซลนะฮะสภาพสวยเลยนะครับมาดูหน้าจอครับหน้าจอแบบใหม่แล้วก็คือหน้าจอแบบแนวตั้งดูนะฮะประวัติการเข้าศูนย์เดี๋ยวมาดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยดีกว่านะวันที่ 21 เดือน 5 ปี 18 ครับ 12,000 โลครับวันที่ 14 เดือน 8 นะครับผม 24,000นะครับผมแล้วก็วันที่ 15 เดือน 11 ครับนะฮะปี 18 ครับ 36,000นะครับผมแล้วก็วันที่ 20 เดือน 2 ปี 19 นะฮะ 47,000นะครับผมแล้วก็วันที่ 31 เดือน 5 นะครับปี 19 นะฮะ 58,000นะครับผมแล้วก็วันที่ 11 เดือน 10 ปี 19 นะฮะ 69,000นี่ครับวันที่ 30 เดือน 10 ครับปี 19 นะฮะ 71,000นะฮะ 21 เดือน 1 ครับปี 2020 ครับ 81,000ครับแล้วก็มาที่วันที่ 11 เดือน 6 ครับปี 2020 92,000แล้วนะฮะวันที่ 11 เดือน 9 ปี 2020 ครับ 100,000 โลนะครับผมแล้วก็มาเปลี่ยนอีกทีครับวันที่ 7 เดือน 1 ปี 2021 ครับ 115,000 โลแล้วก็วันที่ 27 เดือน 4 ปี 2021 ครับ 127,000 โลนะครับผมแล้วก็วันที่ 4 เดือน 8 2021 ครับ 103,000นะครับผมแล้วก็ 10 เดือน 1 นะฮะ2022 149,000 โล 19 นะฮะเดือน 5 ปี 2022 นะครับวิ่งไปนะฮะ 161,090 โลรถวิ่งเยอะนะครับผมแต่รถเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดเลยนะฮะนี่ครับไม่ใช่ว่าหมด BSI ไปแล้วแล้วรถคันนี้ไปเปลี่ยนของเหลวข้างนอกหรือไม่มีประวัติการเข้าศูนย์เลยไม่ใช่นะฮะผมต้องบอกว่ารถเนี่ยนะถึงว่ามันจะวิ่ง 160,000 โลแต่นะฮะรถมันเข้าศูนย์ตลอดเนี่ยความอุ่นใจคนที่จะนำไปใช้ต่อหรือว่าซื้อไปใช้ต่อหรือว่าซื้อจากโชว์รูมเบตันไปอีกทีนึงเนี่ยคือมันอุ่นใจได้นะครับผมเพราะว่าการเข้าศูนย์เนี่ย ทางศูนย์ BM เนี่ยเขาจะตรวจเช็คนะฮะหลายรายการเลยฉะนั้นนะ ตัวนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มโคตรละคุ้มครับผมอ่ะตัวนี้นะฮะรองรับนะฮะแผนที่นำทางได้เรียบร้อยนะฮะมาพร้อมปุ่ม push start ด้านบนคอนโซลนี่ก็ประดับด้วยคาร์บอนนะฮะสีบรอนซ์เงินสวยจัดเลยระบบแอร์นะฮะเป็นอุณหภูมิเนี่ยแยกซ้ายและขวานะอุณหภูมิครับแรงลมนะใช้ด้วยกันต่ำลงมาก็จะมีที่เก็บใส่ของเล็กๆน้อยๆเกียร์นะฮะ8 speed เล่นนะหัวเกียร์ได้นะฮะโยกได้นะฮะแล้วตามมาด้วยโหมดการขับครับ3โหมดนะฮะตัวนี้ก็มาพร้อม Sport Comfort แล้วก็ Eco นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว iDrive นะฮะไว้สำหรับเล่นกับหน้าจอนะฮะผมเมนูนะฮะ media Google Map นะฮะนี่ครับเยอะแยะมากมายตัวนี้ก็มาพร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้า Park Sensor นะครับผมสภาพเบาะดีหลังคาไม่มีเลขอักขระเลขยันเดี๋ยวผมพาไปดูฝากระโปรงหลังกับฝากระโปรงหน้าครับไป เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายนะฮะของ BM X1 ครับไฟท้ายก็สภาพค่อนข้างดีผมสีสันเต็ม park sensor ใช้งานได้ปกตินะครับผมฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายแบบออโต้นะสภาพค่อนข้างดีเลยนะฮะมีถาดรองนะฮะยังอยู่ครบนะฮะรอยซีลนะฮะหรือว่ารอยแนวยานะฮะผมนี่ครับเดิมๆบางๆไม่มีการแกะไม่มีการถอดนะฮะเป็นซีลเดิมๆนะฮะที่หุ่นยนต์นะฮะยิงมาจากโรงงานเลยรอยเม็ดอาร์คหรือว่า รอยเม็ดไฟฟ้านะครับผมต้องชัดเจนแบบนี้หัวน็อตพวกนี้นะฮะจะต้องไม่มีแกะไม่มีถอดนะฮะรอยแนวยาอยู่ทุกตัวนะฮะจุกยาง2ตัวนะฮะซ้ายและขวาอยู่ครบพลาสติกทุกนี้นะฮะไม่กรอบไม่แตกนะฮะไม่หักนะฮะด้านท้าย 100% ครับรถสวยแน่นอนคันนี้เดี๋ยวไปดูหัวน็อตด้านหน้ากับคานหน้าครับผม เอาละครับตอนนี้ผมจะเปิดฝากระโปรงแล้วนะสภาพของเครื่องชอบมากเลยแบบนี้นะยังไม่ล้างยังไม่บิ้วเนี่ยผมชอบจัดเลยนะฮะหัวน็อตครับน็อตเดิมอะไรเดิมนะฮะไม่แกะไม่ถอดนะครับหัวน็อตแก้มครับไม่แกะไม่ถอดคานหน้าเดิมๆแผงกันชนวนความร้อนนะฮะอยู่ครบสติ๊กเกอร์นะครับผมรอยตะเข็บเดิมๆบางๆครับมาดูไฟหน้าครับไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมโคมดำนะฮะ daylight อยู่ด้านบนสปอตไลท์กันชนหน้าสภาพสวยเลยคันนี้นะครับผมราคา 1,169,000 ราคานี้โอ้โหผมว่านะ 17.18 ราคานี้ ต้องจัดครับมีแค่คันเดียวนะฮะมีแค่คันเดียวนะฮะตอนนี้นะครับผมใครไวได้ไวครับกับราคานี้ครับผมโอนมาแล้วครับบัญชีเดียวครับบัญชีของนายจารุพัฒน์คำมันตรีครับนะใครที่อยากจะซื้อรถกับทางโชว์รูม Breyton Sure กับพี่อึ่งนะบัญชีนี้คุณได้จองรถคันนี้กับผมแน่นอนครับผมมาดูแล้วมาขึ้นมาดูรถแล้วไม่ชอบนะฮะผมยินดีรับคืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะฮะไม่ต้องกลัวว่าเงินมัดจำของคุณที่โอนมาเนี่ยนะครับผมจะสูญหายหรือจะโดนหักเปอร์เซ็นต์นะฮะของผมรับประกันด้วยเกียรติของผมเองจากอึ่งครับผมวันนี้อึ่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.